นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ เป็นไก่ป่าน้ำ1F1ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ส่วน ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เริ่มที่คอดำแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คือกันคอดำแล้วครับ เป็นคอดำครับ นี่ครับ ลักษณะไก่ป่า ลูกผสมขนาดแท้นะครับ เลือดร้อยนะครับ อันนี้เป็นเลือดป่าร้อยเลยครับ หูขาวครับ นี่ครับคอดำแล้วครับ สังเกตที่คอครับนี่ครับ แต่ว่าเลี้ยงแบบ ปล่อยแบบเป็นไก่บ้านนะครับเนาะ แต่บ่แม่นไก่บ้านนะครับ เป็นไก่ป่าเลือดร้อยแหละครับ นะครับ คอดำสังเกตเบิ่งนะครับ คอดำครับผลัดขนที่คอแล้วนะครับ นะครับนานๆสิ